แต่เราขอนั่งรอนะ นะนั่งได้ปะ
ไปรอรอที่รถเราก็ได้ไปมันร้อน
โอเคฮะคือย้อนไม่ไม่แก่แล้ว
ไปนู่น ลงไปลูก
แม่เราไปนั่นแล้ว
ไป ลงไปครับ
โอ้ย โอ้ยร้อนอ่ะ
หืม
ร้อน
ไป เบาๆเบาๆเบาๆค่อยๆ
ไปก่อน
ถอดรองเท้า ไปเอาดอกไม้ก่อนลูกนี่ไปเอาดอกไม้ก่อน
ไป
ตังเราอยู่ไหน เอาลูกอ่ะ สาธุ
ขอขอให้หนังสือแข็งแรงเด้อสุขภาพแข็งแรงอยู่
<laughs> จ้า
ขอบคุณค่ะ
ตัวสิ เฮ้ย
ดอกไม้ไหม เอาดอกไม้ไหม
เอาดอกไม้ พอแล้ว
<laughs> ก็อันเดียวนั่นแหละไป นู่น ถอดรองเท้าด้วยนะ
ไป
ถอดรองเท้า ให้เอาเอาให้แม่อันหนึ่งทูบเนี่ย ไม่ใช่อันนี้นะ
เฮ้ย
ไป ไปนั่งลง เอาดอกไม้ไว้ก่อน เอาดอกไม้ไว้ข้างพานนะพานข้างบนลูก พานข้างบน สาธุ นั่งลงลูก
เอาเนี่ย
ไม่ต้องเอาออกก็ได้
ทำไมอ่ะ
เอออะ ติดแล้วยัง ติดแล้วอ่ะ ไปตั้งไว้ จับดีๆ ระวังลวกมือ
ไม่เอา
ตรงนู้นก็ได้นะ
อืม
อืมไป
อืม
อะไร เอ๊ะบอกว่าระวัง เอาจุด ธูป จุดธูปนะ
ถูก
นั่งดีๆลูก ยังไม่ติดเลย
อุ้ย
เบาๆครับ พอแล้ว สาธุ ไม่ต้องเป่าลูก ไม่ต้องเป่าหรอก สาธุ
โอ้โหเขาไม่เป่า เขาไม่เป่า
ระวังนะ อ่ะนั่งลงกราบ กราบดีๆ สวยๆ หนึ่ง สอง สาม สาธุ พอแล้วลูก พอแล้ว <laughs> พอแล้วน้องกรณ์ ไปไปเดินไปดูดิ รอยพระพุทธบาท
โอ้ย
ครับ
ตัวแล้วแม่
ตังไปเลย
แม่
เอา
แม่
หาตังก่อน เฮ็ดดีๆลูก <laughs> อ่ะ สาธุ สาธุ แล้วก็หยด แล้วก็เอาตังเหรียญ
ไปตังเรียน
นี่นี่มานี่ไม่ใช่ <laughs> มานี่